สวัสดีครับ วันนี้ 8 สิงหาคม 2564 วันที่ 15 อสม จะได้รับเงินค่าบริการ 1,000 บาท และก็มีรายการหัก คลิปก่อนๆได้ทำให้ดูแล้วนะครับ และวันที่ 18 สิงหาคม 2564 อสม จะได้รับค่าตอบแทนถึงภัยโควิด -19 500 บาท ในขณะเดียวกันวันที่ 18 ก็มีรายการหัก 2 รายการนะครับ ก็หักเฉพาะคนที่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆนะครับ คนไหนที่ไม่ได้ค้างก็รับ 500 เต็ม สำหรับคนที่ค้างเดือนก่อนๆจะโดนหักดังนี้ครับ ก็มีใครที่ค้างเดือนเมษายน 2564 218 บาท ก็จะถูกหัก 218 บาทนะครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ชกสอสมเขาบอกมีอยู่ 7,459 คนครับ แล้วก็คนที่ค้างเดือนกรกฎาคม 2564 246 บาท ข้อมูลจากเว็บไซต์ชกสอสมเขาบอกว่ามีอยู่ 23,041 คนนะครับ สรุปในวันที่ 18 สิงหาคมคนที่ค้าง ก็จะโดนหัก 218 บาท ตามนี้แหละครับ แล้วก็ใครที่ค้างกรกฎาคมจะโดนหัก 246 บาท เฉพาะ 218 บาท ก็เฉพาะ 7,459 คนนี้นะครับ แล้วก็ 246 บาท ก็เฉพาะ 23,041 คนนี้ ส่วนคนอื่นๆ รับ 500 เต็มนะครับ 18 สิงหาคมนะคนที่ค้างจึงจะโดนหักตามรายการที่โชว์ในหน้าจอนี้ครับ สวัสดีครับ